จากใต้ตานะคะว่าคือแบบเป็นคนนอนดึกมากแค่ไหน
อันนี้ก็เป็น outfit ออกกำลังกายของเพลงเอง
คือ make up look for today นะคะ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานลอยฟ้านะคะ ที่ที่นี่เขามี มันจะเป็นออกแนวแบบ feel เกาหลีเกาหลีอะเก คือเหงื่อแตกมากทุกคน
ขอแบบขอ ใส่หน้ากาก
Daydreaming got me thinking that this can all be true. Speculating, a long time waiting to hear.
Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ตื่นเช้าในรอบหลายเดือนมา ดูจากใต้ตานะคะว่าคือแบบเป็นคนนอนดึกมากแค่ไหน <laughs> แต่ว่านั่นแหละตอนนี้ก็คือต้องพยายามนอนเร็วขึ้น ตื่นเช้าขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือไม่ไหวจริง ๆ ตื่นแบบว่าเกือบเที่ยงทุกวันเลยค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราก็ตื่นมานะคะ เพราะว่าเรามีนัดทำ vlog นะคะ พาทุกคนไปสวนเบญจกิตินะคะ เป็นสวนสาธารณะเปิดใหม่นะคะ ที่เพลงเห็นรีวิวเขาตั้งแต่แบบเพลงอยู่อังกฤษเนี่ยแบบเห็นรีวิวเห็นคนไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้เพลงก็เลยจะพาทุกคนไปถ่ายรูปที่สวนเบญจกิติกันนะคะ แล้วก็มี plan แทรกเข้ามานิดนึงนะคะ เป็น plan ถ่าย pre graduation ของเพลงเอง แล้วก็ของทีมแล้วก็ของพี่นูด้วยนะคะ วันนี้เพลงก็จะพาทีมกับพี่นูเนี่ยมา vlog ด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศการถ่าย pre graduation นะคะ แล้วก็เราจะไปจบกันที่สวนเบญจกิตินะคะ พาทุกคนไปดูว่าเออมี activity อะไรทำที่สวนเบญจกิติบ้าง แล้วก็มีมุมถ่ายรูปไหนสวยๆ เผื่อใครที่ยังไม่เคยไปนะคะแล้วแบบอยากจะมี reference ก่อนที่เราจะไปเนี่ย ก็คิดว่าเออคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ได้นะคะ โอเค วันนี้นะคะเพนก็จะเริ่มต้นวันอย่างสดใสนะคะ เพนก็จะพยายามกินน้ำเยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ อันนี้คือ reference ในการกินน้ำของเพนนะคะ คือใหญ่มากเพนแบบไปเจอมาแล้วเพนก็บอกว่าโหอันนี้คือแบบจะเป็น inspire ในการกินน้ำเพนมากนะคะ เพนก็เลยพยายามกินน้ำทุกเช้าให้มันแบบหมด ก็เดี๋ยวเราจะกินน้ำออกกำลังกายตอนเช้ากันนะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะออกแบบว่าแนวธรรมชาติธรรมชาติสวยๆหอมๆสดใสกันนะคะ วันนี้เนี่ยเพนก็จะเริ่มต้นวันนะคะ โดยการเลือกใช้ครีมอาบน้ำนะคะของตึ้งอันนี้นะคะ เป็นของ BeNice Natural Skin Treatment Shower Gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Shower Gel ของ BeNice วันนี้เพนก็จะเลือกใช้กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งนะคะ ปกติเนี่ยเพนก็จะใช้กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งสลับสลับกันไปนะคะ แล้วแต่วันแล้วก็แล้วแต่ว่าเพนอยากได้กลิ่นไหนหรือว่าอยากจะให้เขาช่วยด้านไหนนะคะ เพราะว่าทั้งสองกลิ่นเนี่ยก็จะช่วยกันคนละด้านนะคะ เริ่มต้นโดยกลิ่น English Pear and Freesia นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะ ผิวเนียนนุ่ม ผิวฉ่ำน้ำจะช่วยเติมน้ำจะทำให้ผิวเราชุ่มชื่นด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Pomegranate and Avocado Oil เนี่ย ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดเลือนริ้วรอยเล็กๆนะคะ บนผิวเรา แล้วก็จะทำให้ผิวเราเนียนสดใสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Pomegranate and Avocado Oil เนาะสองตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวเพลงไม่แห้งนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นถึง สิบสอง เท่านะคะ แล้วก็คนที่แพ้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนต่อผิวมาก เพราะว่ามีสูตรจากธรรมชาติ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เขาเขียนเลยว่าเป็น ไน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Natural Skin Treatment Shower Gel นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาจะเขียนพวกอ๋อส่วนผสมต่างๆนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดู แล้วก็เรื่องราคานะคะ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนจะได้ไปเลย สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งเพลงรู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่ Gourmet Market นะคะ Lotus Watson แล้วก็ Tops นะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากจะออกไปไหนช่วงนี้ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ที่ Konvy แล้วก็ เจ ดี Central นะคะ และยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะคะ สาวๆ คนไหนนะคะที่ชอบชุดนอน obsess กับชุดนอนมากเนี่ยตอนนี้ BeNice นะคะเขาก็มีคอลเลกชันพิเศษร่วมกับ Wintel นะคะ เป็นชุดนอนอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเพลงจะมา unbox พร้อมๆทุกคนนะคะ เป็นชุดนอนที่ทำมาจากเยื่อไม้ไผ่แท้นะคะ เนื้อผ้านุ่มมากๆนะคะ ตอนที่เพลงแกะออกมาสัมผัสเองเนี่ยคือเนื้อผ้านุ่มมากๆ แล้วก็เลยอยากจะ unbox ให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าแบบเออมันเป็นยังไง ซึ่งลายของชุดนอนตัวนี้นะคะเขาก็ inspire มาจากตัว BeNice Natural ตัวนี้นะคะกลิ่น English Pear มาเป็นแบบนี้เลย Life is better in pajamas นะคะ อันนี้ก็เป็นสโลแกนของชุดนอน Wintel นะคะจึงอันนี้ก็คือชุดนอนของเขานะคะ อันนี้เนี่ยข้างหน้าเขาก็เขียนว่าซักด้วยมือเท่านั้นนะคะ ควรรีดก่อนสวมใส่ห้ามอบแห้ง นี่นะคะ น่ารักมาก อันนี้จะเป็นเอ่อเสื้อกับกางเกงนะคะ แยกกันเนื้อดีมากทุกคน อยากจะให้เห็น อยากจะให้สัมผัสจริงๆ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ ตึง แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงนะคะ ตึงอันนี้เป็นกางเกงแบบอารมณ์สามส่วนไม่ได้แบบสั้นมากแล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ พอใส่สบายๆ เอวนี่ก็คือ free size เวอร์คือสามารถใส่ได้ทุกไซส์นะคะ ยืดได้ดี แล้วก็มีกระเป๋าข้างหลังด้วย แล้วก็เนื้อดีมากๆ คือแบบสัมผัสแล้วรู้เลยค่ะ เพราะว่าเพมเป็นคนที่แบบว่าชอบนอนในเสื้อผ้าที่แบบว่ามันนิ่มๆ ลื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้คือแบบ ตรงโฉลกมาก อันนี้เขาก็มีที่มัดมาให้ด้วยนะคะ ก็ใครเป็นสายชุดนอนนะคะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะทุกคน โอเค ใครพร้อมแล้วนะคะ ก็ตามไปดู journey ในวันนี้กัน หลังจากนี้เดี๋ยวเพลงจะไปออกกำลังกายนะคะ เริ่มต้นวันอย่างสดใส แล้วก็ไปอาบน้ำกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบแต่งหน้านะคะ แต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวทีมจะมารับแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า journey วันนี้จะเป็นยังไง แล้วก็เพลงจะพาไปที่ไหนบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเพลงก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็น outfit ออกกำลังกายของเพลงเอง ข้างบนจะเป็นของ Under Armour นะคะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นของ Nike ซึ่งก็คือไม่เข้ากันเลย
Smiling through the memories of all the shit that tried to take me down. Ego took some big hits, but I rose up, chose to grow up. Yeah, I'm better, yeah, I'm better. That don't mean all days are good days.
I'm better, but with effort.
โอเค ตัดภาพมานะคะ ตอนนี้เพลงก็ dress เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ make up look for today นะคะ ทั้งถ่ายรูป pre graduation นะคะ แล้วก็ทั้งไปสวนเบญจกิติด้วยนะคะ วันนี้เพลงก็จะพาไปทั่วหลาย ๆ ที่เลยค่ะทุกคน ให้ทุกคนไปดูบรรยากาศหลาย ๆ ที่นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น dress ข้างในของเพลงนะคะ แล้วก็จะมีชุดครุยคลุมทับเนาะ ซึ่งเราก็อยากจะให้มันแบบคุมโทนเป็นแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยเอาชุดนี้มานะคะ แล้วก็มีชุดอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเพลงจะให้ดูเนาะ outfit วันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเออเป็นเหมือนแบบที่คล้องคอเป็นแบบเหมือนคลิปนะคะ คลิปของชุดครุย แล้วก็อันนี้ก็คือชุดที่เราจะใส่ไปสวนเบญจกิตินะคะ ตอนถ่ายกับพ่อเนอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะถ่ายแบบลง Instagram ต่างๆนานาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดครุยนะคะตื้อดึง อันนี้เพลงยังไม่แกะป้ายออกเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะรอไปวันจริงนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุด สาม อันนะคะ ที่เพลงจะเอาไปด้วย แล้วก็เป็นชุดที่เราใส่อยู่ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ทีมมารอหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะทุกคน ไปเลย Hello <laughs> This is Pinu <laughs> อันนี้เรากำลังใส่ชุดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุฬาลงกรณ์แล้ว แต่ว่าอยู่ในอาคารจอดรถ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคณะอักษรนะคะ แล้วก็จะไปหอศิลป์ต่อ แล้วก็ไปทานข้าว อันนี้เป็นชุดของเพลงเอง แล้วก็หมวกนี้ อันนี้คือขาตั้งกล้องนะคะ เอามาเผื่อถ่าย
Bachelor คนละสีกัน แต่มันไม่มีสีอื่นนะ
ใส่ตอนถ่ายดิ
ไม่ใส่ผมปะ
อย่าเริ่มใส่
เพลงแบบมันใส่ยากแต่ว่าจะพยายามใส่
เออไม่ต้องใส่ก็ได้ช่วยเอามาเปล่า
นี่ไง โอเค let's go
โอเคเขาถ่ายแบบ behind the scene อะ
อ๋อ
ต้องเข้าไปใกล้ๆ เข้ากับแว่นด้วย
แบบขอท่าจ้าเอ๋แทน เอาเอาท่าหล่อหล่อ
อยากถ่ายท่าหันหลัง ที่เราถ่าย ไม่แต่เอาไปถ่ายใน
อ๋อท่านี้ท่าแบบ ใส่ เดี๋ยวเดินอ้อมไป เขาเปลี่ยนโต๊ะด้วยเขาเปลี่ยนจากม้าหินอ่อนกลายเป็นแบบ
โอ้
โอ้พรีเมียม
กลายเป็นกระเบื้องดำ
ดู
เนี่ยเอ้ยเนี่ย
เรโทร
เพลงกับทีม ต้องมาแล้วถอดจากมือเดินข้ามถนนอะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายที่จุฬาเสร็จแล้ว อันนี้ใช้ในกล้อง iPhone นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปที่หอศิลป์ไปหาอะไรกินแถวนั้นด้วย แล้วก็ถ่ายรูปด้วย แล้วก็เดี๋ยวไป เอ่อที่ใดๆต่อก็รอติดตามนะคะ ตอนนี้คือเหงื่อแตกมากทุกคน ดูจากหัว เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทานกันที่สามย่านมิตรทาวน์ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าหิวมากยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าจนแบบบ่ายสองนะคะ ก็ได้กินแล้วก็หิวมาก ไปกินร้านเอ่อที่เป็นแบบหม่าล่านะคะ หลังจากนี้เราจะไปที่สวนเบญจกิติกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบชุดนี้ก่อน แล้วก็ไปถ่ายรูปเป็นชุดครุยกับพ่อนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นชุดเอ่อ อยู่ตรงนู้นเป็นชุดแบบว่า ลายดอกไม้นะคะ เป็นแบบถ่ายรูปปกติเนาะให้มันเข้ากับสวนสวนสวนสาธารณะ แล้วเดี๋ยวเราก็ กลับบ้านกันนะคะ มันจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมนะคะ
Daydreaming got me thinking that this can all be true. Speculate.
ตอนนี้นะคะก็มาเจอพ่อแล้วที่สวนเบญจกิตินะคะ อันนี้ก็เป็น point แรกของเรา อันนี้เป็นชุดครุยอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน เราก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะเปลี่ยนชุดนี้ได้ตอนที่แสงมันดีหรือเปล่านะคะ
A long time waiting to hear a word back from you. Conversations in my head got me conflicted with what you said. I tend to second guess myself, like too much.
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยน outfit มาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น outfit อีก outfit หนึ่งที่เราจะมาถ่ายแบบว่ากับดอกไม้อะไรต่างๆนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามา present สวนเบญจกิติรอบนี้ อันนี้ก็คือสวนเบญจกิตินะคะ เพลงจะมาพา เดินนิดหน่อย อันนี้นะคะเราเดินขึ้นมาจากตรงนี้แล้วเราก็มาเจอมุมนี้นะคะ ซึ่งก็สวยเหมือนกัน คือมันจะเห็นวิวข้างล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เป็นแต่ละส่วนแต่ละส่วนเราก็สามารถเลือกได้นะคะ เราจะขึ้นอันไหนมันก็มีค่อนข้างหลายอันอยู่ ส่วนกลางกรุงจริง ๆ แบบว่าอยู่ตรงกลางมาก แล้วก็ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ที่นี่นะคะใหญ่มากทุกคน แบบค่อนข้างใหญ่กว้าง แล้วก็มี มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ คือวันนี้เนี่ยเพลงก็เออถ่ายทุกคนดูจุดที่เพลงถ่าย graduation นะคะ ที่แบบว่าถ่ายชุดครุยอะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตรงสวนตรงนี้นะคะ ที่เรายังไม่ได้นั่ง มันก็จะเป็นแบบเขียวๆเหมือนกันเนี่ยแหละทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแบบสามารถ create อะไรได้บ้าง
A long time waiting to hear a word back from you. Con-
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงใต้สะพานนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายตรงสะพานให้ดู อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานลอยฟ้านะคะ ที่ที่นี่เขามีแล้วก็แบบว่ายอดฮิตมากคนก็มาถ่ายกันเยอะมากเลยค่ะ มันจะเป็นออกแนวแบบ feel เกาหลีเกาหลีอะเก ไปเดี๋ยวเพลงพาไปดูนะคะ มันจะมีแบบว่า <laughs> เราเรียกว่ามันเราเรียกว่าคือกระโจมนะคะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนสะพานแต่ว่าแบบมันตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีทางเลาะไปนะคะ ซึ่งตอนเย็นเนี่ยเปิดไฟก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้นะคะสวยมากทุกคน อันนี้เนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์มันกำลังแบบตกสวยมากนะคะ เป็นสะพานแบบนี้ไปนะคะ มันก็เลาะไปได้ตามแบบว่าสวนอันนี้เลยนะคะ ซึ่งสวยมากตรงนี้ก็เป็น point หนึ่งที่น่าถ่ายรูปมานะคะ ตอนนี้นะคะก็เมื่อกี้เราเดินจากตรงนั้นมานิดเดียวนะคะ อันนี้เนี่ยคือที่เพลงบอกว่าเมื่อกี้จะขึ้นไปนะคะแต่ตรงนี้คนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาแบบถ่ายรูปรับปริญญาด้วยนะคะ ตอนนี้เอาจริงๆทุกคนมันเป็นแบบ prime time ที่คนเยอะมาก เดี๋ยวเพลงจะถ่ายให้ดูบนสะพานนะคะ แล้วก็ให้ดูตรงสนามหญ้านะคะ ว่าคนเยอะขนาดไหน อ่ะ ซูมจ้ะ คนก็เยอะมาก อันนี้เราก็ต้องพยายามแบบ keep distance ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ระบาดหนักด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปหาจุดที่มันแบบคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปทางเดิมกันนะคะ ว่ามีจุดไหนอีกไหมเนาะ เพราะว่าอันนี้จริงๆเพลงไม่รู้แผนที่ของเบญจกิติเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เดินเดินไปนะคะ มันก็จะมีมุมที่แบบว่าเฮ้ยมันได้อยู่นะคะ ถ้าสมมติเราแต่งแบบแต่งตัวมาให้มันเข้ากับธีมอะไรเงี้ย เราก็แสงสวยทุกอย่าง perfect ไหมตามมา
Cause I think that I've been falling ever since that day out.
โอเค เดี๋ยวเราเดินออกกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้องหาทางเดินออกแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็สามารถถ่ายได้ จริงๆ ตรงนี้มันแบบข้างหลังมันจะเป็น ข้างหลังมันจะเป็นแบบโล่งๆ เราก็สามารถยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายขึ้นไปเห็นฟ้าส่วนใหญ่ได้นะคะ โอ้ มีตรงนู้นด้วยทุกคน อันนี้คือแบบว่าเหมือนตรงนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแท่นบันไดขึ้นไปนะคะ ก็ทุกคนสามารถไปแบบนั่งถ่ายรูปได้เหมือนกัน แต่อันนี้คืออาจจะไกลไปหน่อย แล้วเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่แบบทางออกของเราด้วยนะคะ แต่ว่ามันมี point นี้เหมือนกัน ใครมาก็สามารถถ่ายได้ เวลาถ่ายรูปอะเพลงแนะนำว่าให้หันหน้าเข้าแสง แสงอยู่ทางนี้เราก็ให้ช่างภาพยืนตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายเข้าหน้าเราจะสวยมาก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เพลงก็ออกมาจากสวนเบญจกิติแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็ถือว่าจบวันสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ทั้งถ่ายรูปหามุมถ่ายรูปที่สวนเบญนะคะ แล้วก็ ไปถ่าย pre graduation นะคะ ที่จุฬาแล้วก็ที่หอศิลป์ด้วยนะคะ คือหอศิลป์เนี่ยเพลงไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เพราะว่าที่นู่นเขามีกฎนะคะ ว่าห้ามถ่ายวิดีโอถ่ายแค่รูปเท่านั้น แล้วก็ห้ามเอาชุดครุยนะคะ เข้าไปแบบขึ้นไปตั้งแต่ชั้นห้าอะไรอย่างเงี้ยเพลงก็เลยอยู่ได้แค่ชั้นล่างนะคะเราเก็บบรรยากาศตรงจุฬานะคะ แล้วก็ที่สวนเบญมาให้ทุกคนได้เนาะก็ได้มาบ้างนะคะแล้วก็ได้ทั้งชุดนี้ แล้วก็ชุดครุยด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยพูดจริงๆเลยก็คือหิวน้ำมาก เพราะว่าทั้งวันเนี่ยอย่างที่คนเห็นก็คือไม่ได้ทานน้ำเลยแกเราตอนทานข้าวคือแบบทานน้ำไปแค่แบบว่าสองแก้วเล็กๆเองอะร้านหมาล่าเออเราก็แบบว่าหิวน้ำมากนะคะ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าอิ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาก็คือผิวเพลงเองนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยอย่างที่เราเริ่มต้นวันนะคะเพลงก็ใช้ BeNice Natural นะคะ ซึ่งเพลงก็รู้สึกว่าผิวเพลงเนี่ยชุ่มชื้นมากมากๆจริง เพราะว่าปกติแล้วอะเพลงอะเป็นคนที่ผิวแห้งถึงแห้งมากเลยแล้วเพลงก็พยายามแบบสรรหาผลิตภัณฑ์ทางพวกครีมทาตัว shower gel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบผิวเพลงไม่แห้งนะคะ ซึ่งตัว BeNice Natural เนี่ยก็ทำให้เพลงไม่กังวลตรงนี้อีกต่อไปเลย เพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ย example นะคะทุกคนผิวเจอทั้งแดด เพราะว่าที่เพลงให้ดูสภาพอากาศอะค่ะ คือวันนี้แดดดีทั้งวัน แดดแบบว่า sunny day ทั้งวันนะคะ ไม่มีฝน ไม่มี cloudy ไม่มีฟ้าครึ้มเลย ก็คือดีทั้งวันเราก็เลยแบบผิวเราก็จะเจอมลภาวะได้เพราะกรุงเทพเราก็รู้ว่าเนอะทั้งฝุ่นทั้งไอร้อน แล้วก็ทั้งแบบว่ารถต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็แดดก็ร้อน มันก็จะทำให้แบบผิวเราอะสูญเสียน้ำได้ตลอดเวลานะคะเราก็ทำให้คล้ำดำเสียด้วย แต่ตัว BeNice Natural เนี่ยจะช่วยคงสมดุลน้ำหล่อเลี้ยงผิวเราได้นะคะทำให้ผิวเราเนี่ยกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ดีนะคะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำได้ตลอดทั้งวันนะคะ และเพลงก็รู้สึกได้จริงๆเลยทุกคนว่าแบบผิวมันชุ่มชื้นแบบแปลกตาไปอะเพลงอยากจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งที่เพลงรู้สึกว่ามันสำคัญมาก คือเพลงอะไปเรียนที่อังกฤษมาใช่ไหมคะ แล้วเพลงอะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศอะค่อนข้างเยอะทั้งแบบครีมทาผิว shower gel หรือแบบ bath bomb อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะมากนะคะ ที่เป็นครีมบำรุงผิวที่ช่วยทำให้ผิวเราแบบชุ่มชื้นหรือแบบกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และพอได้ใช้ตัว BeNice Natural ที่เพลงได้มาเนี่ย มันก็เทียบเท่าได้เหมือนแบบสินค้านำเข้าเลยนะคะ ทั้งเรื่องคุณภาพประสิทธิภาพและผลลัพธ์ของเขานะคะ ดีมากๆเลย เพลงก็ขอแนะนำเลยนะคะ ตัว BeNice Natural Skin Treatment Shower Gel นะคะ ให้กับทุกคนเลยทั้งสองกลิ่นเลยนะคะ ก็อะไรประมาณนั้นนะคะ วันนี้เพลงก็ขอตัวก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ที่แบบว่ามี reference หรือว่าอยากจะมาที่สวนเบญจกิติเรายังไม่ได้มานะคะสำหรับใครที่เคยมาแล้วนะคะ ก็แชร์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพลงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้น่าจะลงก่อนที่เราจะไปอังกฤษอีกไม่นานนี้นะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปอังกฤษรัวๆใครที่อยากจะตามดูมหาวิทยาลัยที่อังกฤษนะคะ หรือว่าตามดู ไลฟ์ที่อังกฤษแบบว่าที่เราจะไปเที่ยวกันก็ตามไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็มีแถมประเทศฝรั่งเศสด้วยนะเกเป็นแบบ vlog ตามรอย Emily in Paris นะคะ แล้วก็มีไปที่ที่ Emily เขาไม่ได้ไปด้วยแหละ เออ เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ เราจะเอารูปสวยๆมาฝากทุกคนใน Instagram นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย
Cause I think that I've been falling ever since that day out in the park. And I don't know if this